และนี่คือทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับใน แอล เอ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ารถไฟฟ้าใต้ดินใน แอล เอ น่ากลัวอย่างที่เขาเล่ากันหรือเปล่านะครับ ตู้ให้กดบัตรสำหรับเอาไป tap นะฮะซึ่งด้านหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูนะอันนี้คือที่ tap นะ ลงมาข้างล่างนะรถที่ผมต้องขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวผมเข้าไปในตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศในรถไฟฟ้าใต้ดิน
Presbyterian Medical Center.
ผมลงสถานีซันเซ็ตนะครับ เวลาผมใช้บริการรถไฟฟ้าที่เนี่ย มันจะมีตำรวจนะครับ มาเป็นระยะ แล้วก็ต้องบอกว่าในบางครั้งมันก็จะมีพวกที่ดูเป็นทรงนักเลงนะฮะเป็นคนผิวสี รวมถึงคนผิวขาวด้วยเนี่ยนะผมเคยเจอแบบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ในรถไฟฟ้าเลยนะฮะสูบบุหรี่เฉยๆไม่พอนะคือเขาทำปิดประตูเสียงดัง ดูมีปัญหาต้องระวัง อย่างที่เห็นในวิดีโอเนี้ยอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะฮะแต่จริงๆบางครั้งมันก็มีนะครับต้องระวังนะฮะที่นี่อเมริกานะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนก็เป็นแบบนี้นะ